หม่อมฉันเป็นพญานาคที่มาจากสระอโนดาตได้รับคำบัญชาจากพระอินทร์ให้มารักษาองค์พระธาตุพนม
อืม
หลวงปู่แก้วถามพวกท่านพากันมากี่พระองค์ พวกหม่อมฉันพากันมา7พระองค์
อืม
หลวงปู่แก้วถามต่อพระนามของพวกท่านมีว่าอย่างไร พระนามของพวกหม่อมฉันเป็นพระนามอริยทรัพย์ทั้ง7อันประเสริฐ องค์พญานาคก็เลยว่า โดยมีหม่อมฉันเป็นประธานก็คือพระยาสัตโธนคราชเจ้า องค์ที่สองพระยาศีละวุฒินาโค องค์ที่สามพระยาหิริวุฒินาโค
อืม
องค์ที่สี่พระยาโอตัปปะวุฒินาโค องค์ที่ห้าพระยาหุสัจจะวุฒินาโค องค์ที่หกพระยาจาคะวุฒินาโค และองค์สุดท้ายพระยาปัญญาเตชะวุฒินาโค หม่อมฉันทั้ง7พระองค์เนี่ยมารักษาเจดีย์พระธาตุพนมอีก 2,500 ปี เพราะท่านมากึ่งพุทธกาล
อืม
ท่านต้องรักษาอีก 2,500 ปี แล้วจากนั้นหลวงปู่แก้วก็เลยถามว่าท่านอาศัยอยู่ตรงไหน หลวงปู่แก้วจึงบอกว่าพวกหม่อมฉันอาศัยอยู่ใต้ฐานองค์พระธาตุพนม โดยสร้างวิมานเมืองบาดาลไว้ที่ฐานองค์พระธาตุพนม
อืม
แล้วทีเนี้ยหลวงปู่แก้วก็เลยถามว่าให้หม่อมฉันถามท่านหน่อย หลายคนรู้ว่า พระธาตุพนมเนี่ย เป็นวิมานของชั้นจาตุมมหาราชิกา แล้ววิมานนั้นยังอยู่ไหม องค์พญานาคจึงบอกว่าเมื่อเทวดานั้นมาลายหายสิ้นไป วิมานชั้นจาตุมนั้นก็หายไปกับเทวดา
อืม
เพราะวิมานนั้นบ้านหลังนั้นเกิดจากภูมิของเทวดาที่สั่งสมบุญมา บ้านใครบ้านมัน
อืม
เมื่อเจ้าของบ้านไม่อยู่ บ้านนั้นก็จะมาลายหายสิ้นไปดังนั้นชั้นจาตุมมหาราชิกาที่พระธาตุพนมก็เลยไม่มี
อืม
เพราะเทวดาไปหมดแล้ว
อืม
ก็เลยเป็นเมืองบาดาลใต้ฐานองค์พระธาตุพนม
อืม
อันนี้ประวัติความเป็นมาครับผม หลังจากนั้นหลวงปู่แก้วก็ถามต่อ หลวงปู่แก้วแซวพญานาคด้วยนะครับ ให้หม่อมฉันถามหน่อย ท่านอยู่ในดินเนี่ย ท่านหายใจยังไง หลวงปู่ถามพญานาค เด็กในครรภ์ ด้วงในไม้
อืม
ไส้เดือนในดิน ยังไงพวกหม่อมฉันก็อย่างนั้น แล้วทีนี้ท่านถามต่อ เมื่อท่านมาอยู่แล้วท่านมารักษาอย่างนี้แล้ว แล้วต้องการเครื่องสักการะบวงสรวงยังไง
อืม
โอ้ท่านเจ้าคุณไม่เอาหรอก อายศาสนาอื่นเขา
อืม
พวกหม่อมฉันเป็นพญานาค
อืม
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำ
อืม
พวกหม่อมฉันขอน้ำ7แก้ว แล้วก็ธูป7ดอก
อืม
แล้วก็โรยดอกมะลิแค่นั้นพวกหม่อมฉันก็พอใจแล้ว
อืมอยากจะคนมาบูชานี่
ใช่ครับผมแล้วทีเนี้ย หลวงปู่เลยถามต่ออีก เอ้า เมื่อเขาเกิดศรัทธาล่ะ เขาอยากมาถวายล่ะ ท่านจึงบอกว่าอุปยาสัตตนาคาว่า เมื่อตนไม่เดือดร้อน พวกหม่อมฉันจึงจะรับเครื่องกริยบูชานั้น คือตัวเราไม่เดือดร้อนครอบครัวไม่เดือดร้อนสังคมไม่เดือดร้อนประเทศชาติบ้านเมืองศาสนาไม่เดือดร้อนพวกหม่อมฉันจึงพากันรับเครื่องกริยบูชานั้น หลังจากนั้นหลวงปู่ก็เลยเชื่อมั่นว่าองค์พญาสัตตนาคาเนี่ยมารักษาองค์พระธาตุพนม เวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในก่อนพระธาตุพนมเนี่ยองค์พญานาคจะมาประทับร่างบอกก่อนครับหลวงพ่อว่านี่จะมีการเกิดขึ้นอย่างนี้นะเหตุการณ์จะเกิดขึ้นอย่างนี้นะคือตรงทุกอย่างจนทำให้หลวงปู่แก้วเป็นคนเชื่อหลวงปู่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆครับท่านเป็นมหาด้วยหลวงปู่แก้วท่านไม่เชื่ออะไรง่ายๆ จนมาถึง เมื่อปีพ.ศ. 2518 องค์พระธาตุพนมได้ประทับ พญาสัตตนาคาได้ประทับร่างสามเณรทรัพย์ว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ หลวงปู่แก้วเอะใจอะไรจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ จนถึงเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2518 เวลา 19:38 น.องค์พระธาตุพนมได้ล้มพังทลายลงมาทับวิหารหอพระแก้ว หลังจากนั้น ก็ประทับร่างทรงอีก หลวงปู่เลยถาม ไหนบอกว่าท่านมารักษาพระอุรังคธาตุมารักษาองค์พระธาตุพนม เหตุไฉนท่านจึงให้องค์พระธาตุพนมล้มลง องค์พญานาคเลยตอบเป็นธรรมะว่าท่านเจ้าคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเป็นกฎอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมชาติหลวงปู่แก้วปิติธรรมข้อนี้มาก ท่านบอกว่าท่านก็เลยหลวงปู่ก็เลยถามว่าเหตุไฉนองค์พระธาตุพนมจึงล้มเนื่องจากว่าองค์พระธาตุพนมเนี่ยสร้างตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 8 ตอนนี้มันกึ่งพุทธกาล เหมือนพูดง่ายว่าเครื่องทรงเสื้อผ้าอาภรณ์ท่านเนี่ยมันขาดมันเศร้ามันหมอง จึงอยากให้พุทธศาสนิกชนผู้เกิดมาภายหลัง ได้ร่วมกันสร้างได้ร่วมกันบริจาคในการถวายพระพุทธองค์ นี่ครับที่การสร้างที่ขึ้นมาก็เลย40ปัจจุบันนี่40 46 หรือ 47 ปีนะครับที่สร้างขึ้นมาใหม่ ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเป็นพระธาตุคือสร้างครอบ สร้างครอบฐานเดิม
สร้างครอบ
เหตุที่พระธาตุพนมล้มก็คือ ตั้งแต่ในสมัยของพระยามรุกขนคร มาปุ๊บ ก็เสริม ไม่ดูแลฐาน จนมายุคของท่านเจ้าราชครูหลวงพ่อชเมกก็มาเสริม เมื่อมาเสริมปุ๊บฐานไม่แข็งแรง ทำให้องค์พระธาตุพนมโค่นล้มลงเพราะว่าฐานไม่แข็งแรง เพราะว่ามัน อิฐมันฝนมันโดนแล้วมันเชาะเข้าเลยฐานมันเลยโค่นล้มลง อันนั้นก็คือประวัติความเป็นมาขององค์พญาสัตตนาคาก็คือเป็นพญานาคทั้งเจ็ดพระองค์ที่มารักษาองค์พระธาตุพนมมาที่สมาเมื่อปีพ.ศ. 2500 ขึ้น4ค่ำ5ค่ำเดือน 11ทุกๆปีก็จะมีการงานสัตตนาคารำลึกครับหลวงพ่อเนี่ยของทั้งหมดเนี่ยก็จะออกไป ที่ลานองค์พระธาตุพนม1 ปีมี1 ครั้งในการถวายเครื่องกริยบูชา เครื่องกริยาบูชาองค์พญาสัตตนาคาที่ท่านประสงค์ก็คือน้ำโรยดอกมะลิ องค์พญาสัตตนาคาต้องรักษาองค์พระพุทธเจ้าอีก 2,500 ปี
อืม
องค์พญาสัตตนาคามีพระนามอันประเสริฐตามอริยทรัพย์ทั้ง7 ครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็ขอกราบนำเรียนหลวงพ่อไว้เพียงเท่านี้
สาธุ โอ้ได้ความรู้ <laughs> ได้บรรลุประวัติอย่างละเอียด
ครับผม
โอ้ เป็นมหา
ไม่ได้เป็นมหาครับหลวงพ่อ
เป็นวัดได้บอก
ครับอยู่วันนี้ครับ
ได้กี่วัดษาแล้ว
ได้6 พรรษา
6 พรรษาแล้ว
ครับแล้วก็เป็น
อาจารย์ก็อยู่นี่
อ๋อพอดีมางานครับอาจารย์
อ๋อ
เมื่อคืนนี้ผมพานำพาญาติโยมปฏิบัติธรรมที่พระธาตุครับ
โอ้ วันที่9 เดือน 9
ครับผมประมาณ500-600-700 คนครับที่มา
โอ้สาธุ
ครับได้พานำปฏิบัติจนถึงเที่ยงคืนครับ
สาธุสาธุ <laughs> ดีละดีละใจอะ
คืนนี้
ขออารมณ์ขอให้ประสบความสำเร็จและมีสุขภาพแข็งแรง และมีความเจริญหนึ่งมีความเจริญด้วยทรัพย์สมบัติ ทั้งทรัพย์ภายในและภายนอกทรัพย์ใดยังไม่เกิดขอให้เกิดขึ้นทรัพย์ใดที่เกิดขึ้นแล้วให้มั่นคงยิ่งขึ้นสองมีความเจริญด้วยธรรมะสมบัติธรรมะใดยังไม่เกิดขอให้เกิดขึ้นธรรมะใดที่เกิดขึ้นแล้วกับดวงจิตขอให้ธรรมะนั้นจงเจริญมากขึ้นและได้รู้ธรรมได้เห็นธรรมได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลสามมีความเจริญด้วยปัญญาสมบัติทั้งปัญญาโลกิยะโลกุตระปัญญาโลกิยะสามารถรู้และแก้ปัญหาของชาวโลกได้ทุกประการปัญญาโลกุตระให้รู้ธรรมให้ทำได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลถ้าปัจจุบันนี้ยังไม่สำเร็จมรรคสำเร็จผล ขอให้เป็นอุปนิสัยไปทุกภพทุกชาติจนกว่าที่เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรขอความปรารถนาใดๆนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จด้วยทุกประการด้วยเถิด ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ในข้างหลังเป็นองค์พญานาคมีพระอุรังคธาตุครับผม
สาธุโชคดีโชคดีอนุโมทนา เอ๊ะทำไมโชคดี
นี่ครับที่ผมว่า <coughs> ที่เป็นอิฐพระธาตุ ให้คนเข้ามาเยอะ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่นั่งอยู่นอก
ครับผม
อยู่ที่หลังพระธาตุ
ครับผมพระธาตุ พระธาตุพนม คืออาของท่านเจ้าชายจิมมี่องค์หญิงแพมแพมบังชุก ท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งก็มาทานน้ำมนต์แล้วก็เกิดหายครับ ท่านจะเสด็จมาทุกปีเป็นอาของเจ้าชายจิมมี่นี่ครับโต๊ะหมู่นี่ครับจะเป็นเครื่องของของท่านครับ วันที่30ที่ผ่านมาก็ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ก็เสด็จมา
อ๋อเดี๋ยวขอดูขอจับ หวานหวานหวาน หวานมากเลย
เดี๋ยวพี่ให้หลวงพ่อนั่ง